สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปที่จะมาอธิบายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง chromosome DNA และก็ยีนค่ะ ซึ่งทั้งสามตัวนะคะ จะถูกบรรจุอยู่ในส่วนที่เราเรียกว่านิวเคลียสนั่นเองค่ะ นิวเคลียสอยู่ที่ไหน ทบทวนความรู้เก่ากันนิดนึงค่ะ นิวเคลียสอยู่ในเซลล์นั่นเองนะคะ สมมติว่านี่เป็นเซลล์ ด้านในก็จะเป็นนิวเคลียส ภายในนิวเคลียสค่ะ ก็จะมีเส้นใยเยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งเส้นใยเหล่านั้นนะคะ ถ้าเราดึงออกมาเราก็พบว่ามันเป็น DNA นั่นเอง DNA เหล่านี้นะคะ ที่เราเคยรู้จักกันเนี่ย เขาจะทำหน้าที่หลักในการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ DNA ทั้งเส้นที่สามารถควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมได้ค่ะ มันจะมีแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือส่วนหนึ่งของ DNA ที่ควบคุมได้ เราจะเรียกส่วนที่ควบคุมได้นั้นว่ายีนค่ะ นี่คือ DNA ทีนี้ปกติ DNA เนี่ยมันอยู่กันเป็นเส้นๆเหมือนกับเส้นด้ายเลยค่ะ มันมีความรู้สึกแบบยุ่งวุ่นวายพันกันไปหมดเลย ไม่เป็นระเบียบ เขาจะจัดระเบียบ DNA ค่ะ ด้วยการนำ DNA เหล่านี้มาพันรอบโปรตีนค่ะ ให้เสมือนเส้นด้ายพันรอบแกนด้าย โปรตีนตัวนี้ชื่อว่าอยู่ตรงนี้นะคะ โปรตีนฮิสโตน DNA ค่ะ มาพันรอบโปรตีนฮิสโตน เมื่อพันรอบโปรตีนฮิสโตนแล้ว เราจะได้ DNA ที่พันรอบโปรตีนฮิสโตนนี้ออกมา มีชื่อเรียกนะคะ เราเรียกเขาว่า นิวคลีโอโซม ซึ่งนิวคลีโอโซมเหล่านี้นะคะ มันก็จะเกิดการม้วนบิดขดกันเป็นเส้นที่หนาขึ้นค่ะ เส้นหนาๆเหล่านั้นค่ะ มันจะเป็นลักษณะของเส้นใยที่ชื่อว่าโครมาติน เส้นใยโครมาติน โครมาตินนี้นะคะ จะมีการขดแน่นมากขึ้นกลายเป็นแท่งค่ะ ที่ชื่อว่า chromosome ลักษณะจะเป็นแท่ง และ chromosome นี้ก็จะมีส่วนประกอบของเขาใน chromosome อีกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างโดยไล่จากตัวที่ใหญ่นะคะ มองเห็นชัดสุดก็คือแท่ง chromosome นั่นเอง แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปที่ DNA และยีนกันค่ะ ในส่วนของ chromosome นะคะ มันก็คือ DNA กับโปรตีนฮิสโตนที่พันด้วยกัน แล้วก็ขดแน่นจนเป็นแท่ง ซึ่งหน้าตาแท่งของ chromosome เนี่ย เราสามารถดึงส่วนประกอบหลักๆออกมาได้ตามตำแหน่งดังนี้ค่ะ ตำแหน่งแรกค่ะ บริเวณปลายสุดนะคะ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง บริเวณปลายสุดค่ะ ของ chromosome นะคะ ปลายสุดของ chromosome นะ เราจะเรียกมันว่าเทโลเมียร์ นะคะ เทโลเมียร์คือปลายสุดของ chromosome แล้วก็ตำแหน่งที่คอดเว้าเข้ามาตรงนี้ค่ะ เราจะเรียกเขาว่าเซนโทรเมียร์ เซนโทรเมียร์ หรือถ้าหนูจำง่ายๆก็คือ center ก็ได้นะคะ แต่ละข้างค่ะ แต่ละข้างมีชื่อเรียก แต่ละข้างเรียกว่าโครมาติด โครมาติด แสดงว่าจากรูปนี้ค่ะ กี่ chromosome เอ่ย หนึ่ง chromosome แต่ในรูปมีกี่โครมาติดคะ สอง โครมาติดถูกไหมคะ นั่นก็คือตรงนี้ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือทางด้านนี้ เออเอาปากกานี้แล้วกันเนาะ อีกข้างหนึ่งก็คือทางด้านนี้ หนึ่ง chromosome สอง โครมาติด โดยโครมาติดนะคะ จะมาติดกันตำแหน่งที่เรียกว่า เซนโทรเมียร์ เซนโทรเมียร์ อีกครั้งนะคะ ถ้าหนูเห็นหน้าตาของ chromosome เป็นแบบนี้ค่ะ บริเวณปลายสุดเราจะเรียกเขาว่าเทโลเมียร์นะคะ แต่ละข้างของ chromosome ค่ะ จะชื่อว่าโครมาติด จากรูปที่หนูเห็นหน้าตาเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้ แปลว่าหนึ่ง chromosome ของเขามีสองโครมาติด โดยทั้งสองโครมาติดจะมาติดกันตรงกลางค่ะ จริงๆมันก็ไม่กลางนะ บางที่ เอ่อ บางรูปทรงเนี่ย มันก็อาจจะค่อนไปทางปลาย ค่อนไปทางด้านบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราจำว่าตำแหน่งที่โครมาติดมาติดกันนะคะ จะชื่อว่าตำแหน่งเซนโทรเมียร์ ทีนี้เนี่ยหน้าตาของ chromosome อ่ะมันจะมีหลายรูปแบบค่ะ นอกจากรูปแบบที่เราเห็นว่าเป็นเหมือนปาท่องโก๋แบบนี้แล้ว หนูอาจจะได้เจอรูปแบบนี้ค่ะ นั่นก็คือเป็นลักษณะของหนึ่ง chromosome หนึ่งโครมาติดค่ะ เช่นตัวนี้ ตัวนี้ก็หนึ่ง chromosome ค่ะ แล้วก็แท่งนี้เองก็หนึ่ง chromosome แปลว่าในรูปนี้มีเท่ากับเท่าไหร่คะ สอง chromosome นั่นเอง แต่อย่างที่บอกค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการเพิ่มจำนวนเซลล์ตลอดเวลาผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการแบ่งเซลล์ ฉะนั้นครูถามนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติครูต้องการจะแบ่งตรงนี้ค่ะ แบ่งตรงนี้ให้เขากลายเป็นลักษณะที่เป็นสองเซลล์ค่ะ ครูต้องการจะแบ่งก้อนนี้ให้กลายเป็นสองเซลล์ โดยที่เซลล์ใหม่ที่เกิดขึ้นจะต้องมีทั้ง chromosome สีชมพูและสีฟ้านี้อยู่ด้วย ครูจะทำยังไงดี ถ้าครูตัดอย่างนี้เลย ถามว่า chromosome ของเราเนี่ยแยกไปในทีละเซลล์อย่างเงี้ย ในแต่ละเซลล์อะค่ะ มันเป็นเท่าเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นธรรมชาติมันสร้างวิธีขึ้นมาค่ะ นั่นก็คือในเมื่อคุณตัดแบบนี้แล้วมันได้ไม่เท่ากัน แต่คุณอยากมีทั้งสีชมพูที่หน้าตาแบบนี้และสีฟ้าแบบนี้อยู่ในเซลล์ใหม่ใช่ไหม งั้นคุณก็จำลองขึ้นมาค่ะ เราจะมีการจำลอง DNA ค่ะ เพิ่มอีกเท่าตัว พอมีการจำลอง DNA เพิ่มอีกเท่าตัวค่ะ เดิมทีเนี่ย นี่คือแท่งเก่า อ่ะ เดี๋ยวครูระบายสีไว้ให้ นี่คือแท่งเก่าค่ะ นี่คือแท่งเก่า เดิมนะ ทีนี้พอจำลองขึ้นมาค่ะ มันก็เพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัว แต่ละแท่งเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวค่ะ ฉะนั้นจากที่สีชมพูหน้าตาเป็นหนึ่ง chromosome หนึ่งโครมาติด พอจำลอง DNA ปุ๊บ เขาก็เปลี่ยนเป็นหนึ่ง chromosome มีกี่โครมาติดลูก มีสองโครมาติดค่ะ ทันไหมคะ ทั้งแท่งสีชมพูนะคะ จากเดิมเป็นแบบนี้ จำลอง ดี เอ่อ จำลอง DNA ขึ้นปุ๊บ ก็เพิ่มจำนวนซีกนี้ขึ้นมา สีฟ้าก็เช่นเดียวกันค่ะ จากหนึ่งแท่ง chromosome มีหนึ่งโครมาติด จำลองตัวเองปุ๊บ ก็เพิ่มจำนวนซีกนี้ขึ้นมา ทีนี้เวลาเราจะแบ่งค่ะ ถ้าเราจะแบ่งแปลว่าเราแบ่งเป็นสองเซลล์ใช่ไหมคะ เซลล์แรกตัดไปเลย ได้ตรงนี้ไป แล้วก็ได้ตรงนี้ไป อีกเซลล์หนึ่งค่ะ ก็จะได้ส่วนนี้ไป ส่วนนี้ไป ซึ่งสุดท้ายค่ะ ถ้าเราแบ่งปุ๊บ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  มันต้องเกิดการแบ่งทั้งคู่ใช่ไหมคะ เซลล์หนึ่งได้เป็นชมพูกับฟ้าเหมือนเดิม อีกเซลล์หนึ่งค่ะ ก็ได้เป็นชมพูกับฟ้าเหมือนเดิม เหมือนอันนี้เป๊ะเลย ฉะนั้นส่วนใหญ่เวลาเราเรียนนะคะ เราเลยมักจะเห็นหน้าตาของหนึ่ง chromosome ที่มีสองโครมาติดตลอด เพื่อที่จะโยงไปในเรื่องของการแบ่งเซลล์ให้ง่ายนั่นเองนะคะ ทีนี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ โครมาติดที่เพิ่มออกมาเนี่ยค่ะ มันจะเหมือนเป๊ะๆเลยกับอีกข้างหนึ่ง เรียกได้ว่าก๊อปปี้กันมาเลยนะคะ ฉะนั้นเราจะเรียกโครมาติดแบบนี้นะคะว่าเป็น sister chromatid เป็นพี่น้องฝาแฝดกันเลยทีเดียวแล้วค่ะ เพราะว่ามันก๊อปปี้กันมานั่นเองนะคะ ถ้าในแท่งนี้มีอะไร ในซีกนี้มีอะไร ซีกนี้ก็มีเหมือนกันหมด เหมือนเป๊ะๆนะคะ อ่ะ ตรงนี้ ทีนี้ในส่วนของ chromosome อะค่ะ มันจะมีเรื่องจำนวนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งขึ้นกับสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ย อาจจะมีจำนวน chromosome ที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ แต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะต้องมี chromosome ที่เท่ากัน เช่น มนุษย์กับเม่นค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตคนละชนิดกัน แต่มีจำนวน chromosome เท่ากัน ซึ่งรูปร่างหน้าตา chromosome อาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆ มนุษย์ทุกคนจะต้องมี chromosome เท่ากับ สี่สิบหก แท่ง ตรงนี้เข้าใจไหมคะ หรือมะเขือเทศกับข้าวค่ะ มะเขือเทศกับข้าวมี chromosome เท่ากันคืออย่างละ ยี่สิบสี่ แท่ง แต่เป็นคนละชนิดกัน แต่ถ้าเราถามถึงข้าวเท่านั้น ไม่ว่าจะข้าวสายพันธุ์ไหน ก็ต้องมี chromosome เป็น ยี่สิบสี่ แท่งเหมือนกันหมด ถ้าเขาเป็นข้าวนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ทุกคนเข้าใจ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันจะต้องมี chromosome เท่ากันเท่านั้น แต่ถ้าต่างชนิดกันจะมีเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้ ไม่ได้สัมพันธ์อะไรกันนะคะ chromosome ที่หนูเห็นอยู่ในตารางนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นจำนวน chromosome ของเซลล์ร่างกายค่ะ เซลล์ร่างกายคืออะไร อ่ะ ปกติแล้วนะคะ ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึง ปกติแล้วเซลล์ของเราค่ะ จะมีอยู่ทั้งหมด สอง ชนิดด้วยกัน ในร่างกายเรานะ ชนิดแรกคือเซลล์ร่างกาย ชนิดที่สองคือเซลล์สืบพันธุ์ เซลล์ร่างกายคืออะไร เซลล์ร่างกายก็คือทุกๆเซลล์เลยค่ะ ที่อยู่ในร่างกายเรา เราเรียกเป็นเซลล์ร่างกายหมด ยกเว้นแค่สองชนิดเท่านั้น นั่นก็คือถ้าเมื่อไหร่เราพูดถึงเซลล์ไข่ มันจะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ และถ้าในผู้ชายก็คือเซลล์อสุจิเซลล์ใดๆก็ตามที่ไม่ใช่เซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิ เราเรียกเป็นเซลล์ร่างกายหมด ไม่ว่าจะเป็นกระพุ้งแก้มตรงปลายนิ้วเท้าเล็บขบอะไรของหนูเนี่ย เป็นเซลล์ร่างกายทั้งหมดเลย เซลล์ร่างกายของมนุษย์ค่ะ ปกติแล้วมนุษย์จะมี chromosome กี่แท่งคะ เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว เท่ากับ สี่สิบหก แท่ง ถูกต้องค่ะ สี่สิบหก แท่งที่ว่านี้มาจากไหน มาจาก chromosome ในเซลล์ร่างกายค่ะ สี่สิบหก แท่งนี้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถ้านับเป็นคู่ ยี่สิบสาม คู่ แปลว่าในเซลล์ร่างกายของมนุษย์ไม่ว่าจะเซลล์อะไรก็ตามเนี่ย จะมี chromosome เท่ากับ สี่สิบหก แท่งทุกเซลล์ หนูเอาจากกระพุ้งแก้มมาดูก็พบว่าในนิวเคลียสมี chromosome สี่สิบหก แท่ง เอาจากปลายนิ้วมาดูก็พบว่าในนิวเคลียสปลายนิ้วเนี่ยของเซลล์ปลายนิ้วก็มี chromosome สี่สิบหก แท่งที่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ ครูขออนุญาตขยับลงมานิดนึง ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าจะไข่หรืออสุจินะคะ เขาจะลดลงค่ะ เซลล์สืบพันธุ์จะมี chromosome ลดลงครึ่งหนึ่งของเซลล์ร่างกายค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเซลล์ร่างกายของเรามี chromosome นะคะเท่ากับ สี่สิบหก แท่ง แปลว่าเซลล์สืบพันธุ์เหลือ chromosome กี่แท่งคะ ถูกต้องค่ะ จะเหลือ chromosome เพียงแค่ ยี่สิบสาม แท่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนตรงนี้เนาะ เซลล์ร่างกายมี สี่สิบหก แท่ง หรือเท่ากับ ยี่สิบสาม คู่ แต่ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เซลล์สืบพันธุ์จะเหลือแค่ครึ่งหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่า เท่ากับ ยี่สิบสาม แท่งค่ะ ทำไมถึงต้องลดลงครึ่งหนึ่ง ให้หนูนึกภาพเวลาปฏิสนธิหรือเวลาไข่กับอสุจิมาเจอกันนะคะ แล้วรวมร่างกันรวมนิวเคลียสกันเนี่ย เขาจะเอา ยี่สิบสาม แท่งของเซลล์ไข่ มารวมกับ ยี่สิบสาม แท่งของอสุจิ ยี่สิบสาม บวก ยี่สิบสาม เป็นเท่าไหร่ลูก สี่สิบหก ซึ่ง สี่สิบหก นี้คือ chromosome ของเซลล์ร่างกายปกติของเรานั่นเองค่ะ มันก็จะเกิดการแบ่งจากแค่เซลล์ไข่กับอสุจิมารวมกัน ก็จะค่อยๆแบ่งเป็นเซลล์ร่างกายแล้วก็กลายเป็นเด็กนั่นเองนะคะ ทีนี้ย้อนกลับมาที่ตารางตรงนี้นิดนึงค่ะ เราจะพบว่า chromosome เหล่านี้คือจำนวนของเซลล์ร่างกาย จำนวน chromosome ในเซลล์ร่างกาย แปลว่าถ้าครูถามต่อค่ะ ครูอยากรู้จังเลยว่าแล้วถ้าเป็นในเซลล์สืบพันธุ์ล่ะคะ จะเหลือ chromosome กี่แท่ง เราลองดูสักแถวก็ได้ ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์จะต้องลดลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมคะ สุนัขค่ะ สุนัขมี chromosome ในเซลล์ร่างกาย เจ็ดสิบแปด แท่ง ถ้าในเซลล์สืบพันธุ์จะเหลือเท่าไหร่ ก็เอา เจ็ดสิบแปด ไปหารสองค่ะ ได้เท่ากับ สามสิบเก้า แท่งนั่นเองนะคะ ม้าล่ะคะ ถ้าในเซลล์ร่างกายมี chromosome หกสิบสี่ แท่ง ในเซลล์สืบพันธุ์จะเหลือแค่ สามสิบสอง แท่ง ถูกไหมคะ มนุษย์ล่ะคะ ถ้าในเซลล์ร่างกายมี chromosome สี่สิบหก แท่ง ในเซลล์สืบพันธุ์จะเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสาม แท่งนั่นเอง อีกสักอันค่ะ basic basic แมลงวันค่ะ chromosome ในเซลล์ร่างกาย สิบสอง แท่ง ถ้าเป็นเซลล์สืบพันธุ์เหลือเท่าไหร่ลูก หก ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นเซลล์สืบพันธุ์จะลดลงครึ่งหนึ่งเพื่อให้เวลาเขากลับมาผสมกันระหว่างไข่กับอสุจิเนี่ย มันจะได้กลับมาเท่ากับเซลล์ร่างกายปกตินั่นเอง ตรงนี้เข้าใจนะคะ ไปต่อกันอีกนิดนึงค่ะ นั่นก็คือ chromosome ของมนุษย์นะคะ ถ้าเรานำมาจัดเรียง เราพบว่าเมื่อนำ chromosome ของมนุษย์ที่เป็นในส่วนของ chromosome ในเซลล์ร่างกาย มาจัดเรียงเนี่ย พบว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่หรือว่า สี่สิบหก แท่ง จัดเรียงตามขนาดเลยค่ะ ตั้งแต่แท่งที่หนึ่งจนถึงแท่งที่ ยี่สิบสอง จากใหญ่สุดมาเล็กสุด แล้วก็ ไม่ใช่ต้อง ต้องบอกว่าแท่งที่ ยี่สิบสอง ไม่ต้องบอกว่าคู่ที่ ยี่สิบสอง เนาะ แล้วก็คู่สุดท้ายคือคู่ที่ ยี่สิบสาม ก็ดูว่าเหลือแบบไหน ถ้าเป็นไซส์เดียวกัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้าเหลือแล้วเป็นไซส์ต่างกัน ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ การจัดทำรูปแบบแบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่าการทำ karyotype ค่ะ ซึ่งเวลาเรา เอ่อ ผู้หญิงตั้งครรภ์เนาะ มันจะมีการตรวจหาจำนวน chromosome ว่าผิดปกติไหม เกินไหม เพื่อดูว่าลูกที่จะออกมาเนี่ยเป็นโรคทางพันธุกรรมหรือเปล่า เช่นดาวน์ซินโดรม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะเจาะเลือดคุณแม่ หรือไม่ก็ดูดน้ำคร่ำจากหน้าท้องเนี่ยมา แล้วก็มาดู chromosome ของลูกค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาจัดเรียง แล้วก็ดูเพศได้ด้วย เพศจะดูที่คู่ตรงนี้ค่ะ คู่ที่ ยี่สิบสาม คู่ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ เราจึงเรียกชื่อเขาว่าเป็น chromosome เพศค่ะ chromosome เพศ เป็นตัวระบุเพศ ถ้าเป็น เอ็กซ์ วาย คือผู้ชาย เอ็กซ์ เอ็กซ์ คือผู้หญิงค่ะ แล้วคู่ที่ หนึ่งถึงยี่สิบสอง ล่ะคะ เราเรียกว่า chromosome ร่างกาย chromosome ร่างกาย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ออโตโซม ค่ะ ออโตโซม เพราะฉะนั้นคู่ที่หนึ่งจนถึงคู่ ยี่สิบสอง คือ ออโตโซม เป็น chromosome ที่ควบคุมลักษณะทางร่างกายของเราค่ะ ว่าหนูจะมีรูปร่างหน้าตายังไง นู่นนี่นั่นยังไง แต่ถ้าเป็นเรื่องเพศ เราจะมีเพศอะไร จะอยู่ที่ chromosome คู่ที่ ยี่สิบสาม หรือ chromosome เพศนั่นเอง ฉะนั้นเวลาเราเขียนของผู้ชายนะคะ ถ้าต้องการจะระบุว่าเขามีจำนวน สี่สิบหก แท่งปกติและเป็นเพศชายค่ะ เราจะเขียนเป็น สี่สิบสี่ บวก เอ็กซ์ วาย ค่ะ สี่สิบสี่ ตรงนี้คืออะไร สี่สิบสี่ ตรงนี้คือ ออโตโซม นั่นเอง เป็นการบอกว่ามีออโตโซมปกตินะ ส่วน เอ็กซ์ วาย ตัวนี้บอกอะไร บอกเพศชายนั่นเอง พอจะเดาได้ไหมคะ ถ้าเราจะพูดถึง chromosome ของผู้หญิง ส่วนใหญ่แล้วเราจะเขียนยังไง ถูกต้องแล้วค่ะ เราก็จะเขียนเป็น สี่สิบสี่ บวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นั่นเอง ถ้าหนูลองนับดีๆนะคะ ตรงนี้ สี่สิบสี่ แท่ง บวกตรงนี้อีก สอง แท่ง มันก็จะกลับมาเป็น สี่สิบหก แท่งนี่แหละค่ะ แต่จะมีการแจกแจงถึงจำนวนออโตโซม แล้วก็แจกแจงถึงเพศ ให้เราทราบด้วยว่าเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตำแหน่งของคู่ที่ ยี่สิบสาม คู่ที่ ยี่สิบสาม เป็นตัวบอกเพศ การจัดทำผังนี้เรียกว่า karyotype ถูกต้องค่ะ ตัวนี้ทันไหมคะ อันนี้เป็น chromosome เนาะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเรายืด chromosome ออก เราจะเจอเส้นที่เรียกว่า DNA ค่ะ DNA นะคะ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ deoxy ribo nucleic acid ค่ะ acid แปลว่ากรดนะคะ deoxy เป็นการ เป็นความหมายว่าเออมีการดึงออกซิเจนออกนะคะ ribonucleic มาจากชื่อของน้ำตาลนั่นเองนะคะ รวมๆกันแล้วก็เป็น deoxyribonucleic ค่ะ ดี เอ็น เอ หรือถ้าเป็นภาษาไทยเราก็จะเรียกว่าสารพันธุกรรมนะคะ ภาษาไทยเรียกสารพันธุกรรมเนาะ ทีนี้ในส่วนของ DNA ค่ะ มันจะมีหน้าตาเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสองเส้นพันเวียนขวานะคะ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบกันนิดนึงค่ะว่า DNA ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ DNA ค่ะ ประกอบไปด้วยหน่วยย่อยที่ชื่อว่านิวคลีโอไทด์ค่ะ ในหน่วยย่อยของนิวคลีโอไทด์นี้นะคะ หรือว่าหน่วยย่อยของ DNA นี้จะมีองค์ประกอบย่อยๆอยู่สามตัวค่ะ ตัวที่หนึ่งคือหมู่ฟอสเฟต ตัวที่สองค่ะ น้ำตาล ชื่อว่า ดีออกซีไรโบสนะคะ แล้วก็ตัวที่สามค่ะ จะเป็นในส่วนของเบส หรือชื่อเต็มๆก็คือไนโตรจีนัสเบสนั่นเอง ซึ่งเบสจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ ก็คืออะดีนีนค่ะ ไทมีนค่ะ ไซโตซีนค่ะ แล้วก็กวานีน สี่ตัวนี้ในระดับมสามยังไม่ได้เน้นมากนะคะ ให้รู้จักชื่อไว้เนาะ ซึ่งหน้าที่หลักของตัวเบสค่ะ จะทำหน้าที่เป็นเสมือนสะพานเชื่อมค่ะ นี่สะพานตรงนี้ นั่นก็คือแต่ละเส้นนะคะ เกิดมาจากนิวคลีโอไทด์มาต่อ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 กัน เรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์ยังไม่เป็น DNA นะคะ โพลีนิวคลีโอไทด์ซึ่งโพลีนิวคลีโอไทด์แต่ละสายค่ะ มันก็จะมาถูกเชื่อมกันไว้ด้วยเบสค่ะ เนี่ยมีเบสเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างสองสายนะคะ ระหว่างที่มันเชื่อมกัน มันก็จะทำให้สายตัวสองเส้นนี้มันบิดไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเกลียวซึ่งเวียนขวา อันนี้ก็จะเป็น DNA ทีนี้ทั้งเส้นนะคะ มันก็จะมีลำดับเบส ซึ่งเบสพวกนี้สามารถถอดรหัสออกมาเป็นโปรตีนต่างๆได้ ไว้ไปเรียนในที่สูงขึ้นนะคะ อยากให้มาดูคำนี้ดีกว่าค่ะ มาถึงพระเอกของเราแล้ว ยีนนั่นเอง ยีนคืออะไร ยีนคือส่วนหนึ่งของ DNA ค่ะ ที่ทำหน้าที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรม พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราดูจากในเซลล์ตรงนี้นะคะ เราพบว่าในนิวเคลียสมี chromosome chromosome เกิดจาก DNA ที่พันรอบโปรตีนแล้วขดแน่น เราดึง DNA ออกมาค่ะ ช่วงหนึ่งของ DNA ที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมได้ เราจะเรียกช่วงนั้นว่ายีน แปลว่าทั้งเส้นน่ะ ทั้งเส้น DNA มันไม่ใช่ยีนทั้งหมด แต่เขาจะมาดูว่าส่วนไหนของยีนที่สามารถควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมได้บ้าง แต่ละส่วนหรือแต่ละตำแหน่งเนี่ยควบคุมลักษณะอะไร เช่น ช่วงนี้ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ลักษณะหนึ่ง เราก็ให้เขาเป็นยีนตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ช่วงนี้ทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม อีกลักษณะหนึ่งก็เป็นยีนตำแหน่งที่สอง จะเห็นว่ามันจะมีบางช่วงที่ไม่ได้มีการควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ เราก็จะไม่เรียกช่วงนั้นว่ายีนเนาะ เพราะฉะนั้นยีนเป็นส่วนหนึ่งของ DNA ที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมได้ DNA ทั้งเส้นไม่ได้เป็นยีนทั้งเส้น และยีนก็ไม่ใช่ DNA ทั้งเส้น พูดซ้ำไปซ้ำมานิดนึงให้งงนะคะ อย่างเช่นครูวาด DNA ขึ้นมา ถ้าสมมุติส่วนนี้ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมได้ ส่วนนี้แหละเราจะเรียกเขาว่ายีนนะคะ ยีนแต่ละตำแหน่งก็จะควบคุมลักษณะไม่เหมือนกัน ตรงนี้เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นแล้วค่ะ ยีนแต่ละตำแหน่งก็จะทำหน้าที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ซึ่งยีนจะอยู่บนสาย DNA เป็นส่วนหนึ่งของ DNA DNA ขดแน่นพันรอบโปรตีนกลายเป็นแท่งค่ะ เรียกว่า chromosome ในร่างกายมนุษย์ค่ะ จะมีเซลล์หลักๆอยู่สองแบบด้วยกัน ก็คือเซลล์ร่างกายกับเซลล์สืบพันธุ์ ในเซลล์ร่างกายของเรามี chromosome สี่สิบหก แท่ง แต่ในเซลล์สืบพันธุ์จะลดลงครึ่งหนึ่งเหลือแค่ ยี่สิบสาม แท่ง ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นก็คืออสุจิ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนั่นก็คือเซลล์ไข่นั่นเอง และนี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง chromosome DNA และก็ยีนค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกไปในส่วนของยีนอีกสักนิดนึงค่ะ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีจะมีศัพท์ใหม่ๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับในการเรียนนะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ